สวัสดีครับคุณผู้ฟังกับผมนาย Chonnarit Chiangtian ก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังเช่นเคยเป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 13:30 น.ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยขอเสนอ นิยายรักรันทดสะเทือนอารมณ์ จากบทประพันธ์ของป่าทอง เรื่องความรักเจ้าขาคุณพระมาช่วย
เสียงรถใครมาคะคุณพี่ คุณพี่คะ ฟังอีฉันอยู่หรือเปล่า อ่านอยู่ได้หนังสือพิมพ์เนี่ย
คุณหญิงคะ คุณหญิงคะ คุณหนุ่มกลับมาแล้วค่ะ แถมยังพาผู้หญิงกับเด็กมาด้วยนะเจ้าคะ คุณหนุ่มบอกว่าโอ๊ย มินเป็นเมียกับลูกค่ะ
ฮะ อะไรนะนางแจ๋ว นี่ตาหนุ่ม แม่รับไม่ได้หรอกนะ กับการที่จะให้ รับลูกสะใภ้ที่ไร้หัวนอนปลายเท้าเข้ามาอยู่ในบ้าน
โอ้ คุณหญิงก็
เงียบไปเลยค่ะคุณพี่ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น อีฉันยังไม่ยอม อีฉันยังไม่ต้องการความเห็นจากคุณพี่ค่ะ
โธ่คุณแม่ครับ แต่นี่คือเมียผมและลูกสาวของผมนะครับ ซึ่งมีสายเลือดตระกูลรุ่งสยามอยู่เต็มตัว
อุ๊ยตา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 ยแล้ว นี่ เดี๋ยวนี้แกกล้าเถียงแม่แล้วเหรอฮะ เห็นเมียดุกว่าแม่แล้วหรือยังไง
โอ้ คุณหญิงก็
นี่ บอกให้เงียบไหมคะคุณพี่ เป็นไงล่ะ ชอบให้ท้ายลูกดีนัก ตามใจกันจนได้เรื่อง แล้วก็ดูสิเนี่ย เห็นไหมไปคว้าใครจากไหนก็ไม่รู้มาทำเมีย ชะ นางพวกสาลิกาดง คิดอยากจะมาร่วมวงหงแดง
เออ คุณหญิง อันนั้นมันนิวคาสเซิ่ลกับลิเวอร์พูล เออ ช่างเปรียบเทียบจริง
เอ๊ะ คุณพี่ก็บอกให้เงียบไง คุณแม่คะ สาวกราบคุณแม่ค่ะ อุ๊ยตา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 ย อกอีแป้นจะแตก นี่ใครเนี่ย ใครเป็นแม่ของหล่อนยะ มากงมากราบอะไร กองไปตรงนั้นแหละ แล้วก็รู้เอาไว้ด้วยนะ น้ำฝนอย่างฉัน ไม่มีวันยอมปนน้ำท่าอย่างหล่อนหรอกยะ ลูกจ๋า กราบคุณย่าสิจ้าลูก
คุณย่าค่ะ สวยกราบคุณย่าค่ะ
ตาย นี่นี่นี่ ฉันไม่นับญาติกับหล่อนหรอกยะ ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าย่า ฉันไม่ฟัง ฉันฟังแล้วระคายหู
โอ้ คุณหญิงก็
เอ๊ะ คุณพี่ นี่มันอะไรของคุณพี่เนี่ย ไม่อยาก จะพูดอะไร อยากจะพูดอะไรกันนักกันหนาฮะ
โอ้คุณหญิงก็ใจเย็นๆก่อนสิ ผมกำลังจะบอกคุณหญิงว่าคุณหญิงกำลังเข้าใจผิดนะ ที่จริงแล้วแม่หนูคนนี้น่ะไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก ที่แท้จริงเธอก็คือคุณแม่หนูสาวสะพรั่งพรูลูกสาวคนเดียวของคุณหญิงกัลยา มหาเศรษฐีแห่งบ้านอินทรมระไง
อะไรนะคะอ้อคุณพี่รู้ได้ยังไงคะ
คืองี้นะ
ค่ะ
หลังจากเจ้าหนุ่มลูกเราเนี่ยหนีการแต่งงานไปครั้งนั้นน่ะ ก็ได้ไปพบรักกับแม่หนูคนนี้เข้า เจ้าหนุ่มก็เลยโทรมาหาเล่าให้ฟังทุกอย่าง ผมก็เลยออกไปพบกับลูก แล้วก็บอกจะไปเจรจาเรื่องราวต่างๆให้ผู้ใหญ่ฝ่ายนู้นเขาเข้าใจ แล้วเราก็รอคอยวันที่คุณหญิงจะหายโกรธลูกชาย พอผมเห็นว่าเหมาะสมด้วยเวลาแล้ว ก็เลยโทรไปเรียกลูกกลับมานี่ไงคุณหญิง
อ้ออย่างนั้นหรือคุณพี่ สงสัยอยู่แล้วเชียวว่าจะต้องเป็นลูกผู้ดีมีตระกูล อุ้ยดูสิ ผิวพรรณก็บ่งบอก อุ้ยตายตายตาย มานี่มา มานั่งบนพื้นแบบนั้นได้ยังไงหึ คือมานั่งบนโซฟากับแม่สิลูก ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ อุ้ยตาย ไงจ้าหลานย่า มานี่มา มาหาย่าเร็ว มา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  มาให้ย่าชื่นใจหน่อยสิแม่คุณ หลานย่า
คุณพอแล้วค่ะคุณย่าหนูระคายเคืองแก้มหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยตาย คุณพี่ขาดูสิ มีสายเลือดของอีฉันเต็มร้อยเลยนะคะคุณพี่
อืมคุณพ่อครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยผม
เฮ้ยไม่เป็นไรไอเรามันเป็นพ่อลูกกันนี่นะ
เอแต่ว่าคุณหญิงกัลยานี่เป็นใครกันเหรอครับ
ไม่รู้ พ่อฟังละครเกล็ดทิพย์เมื่อเช้านี้ เห็นเรื่องราวมันทำนองเดียวกัน พ่อก็เลยโยงเรื่องไปแบบนั้นแหละ
คุณพ่อนี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ
มาช่วยพ่อคิดกันต่อสิว่าถ้าเกิดแม่เจ้าน่ะอยากเกิดรู้จักคุณหญิงกัลยาขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ เออแล้วไอ้บ้านอินทามระมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะ
คุณพ่อก็ฟังละครเกศทิพย์ตอนต่อไปสิครับ เดี๋ยวก็มีไอเดียครับ
โอ้ยไม่มีแล้วไอ้เรื่องนี้มันอวสานไปแล้ว
หา คุณพระช่วย ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ละครเรื่องความรักเจ้าขาคุณพระมาช่วย โปรดติดตามตอนต่อไปได้ทุกวันเป็นประจำตั้งแต่เวลา 13:30 น.กับกระผมนาย Chonnarit Chiangtian ได้ใหม่ในครั้งหน้า ขอกราบสวัสดีครับ รายชื่อสมาชิก ผมนาย Chonnarit Chiangtian แสดงเป็นผู้บรรยาย แจ๋ว หนุ่ม และสวยครับ
ดิฉันนางสาวจรรยา ไชยปาละแสดงเป็นคุณหญิงและสาวค่ะ
ผมนายทัดเทพ บุญสิทธิ์แสดงเป็น คุณชายครับ
ครับครับ